ภัยรายวัน โดยสุคนธ์ ชัยอารีย์ ตอน ปีใหม่กลับบ้านแบบเหนื่อยๆ การเดินทางหาความสุขกับชีวิตในช่วงเวลาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ หลายคนมองว่าไปกันแบบเหนื่อยๆ บนเส้นทางเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายบนท้องถนน จากต้นทางสู่ปลายทาง ใช่เฉพาะแต่คนที่ใช้รถใช้ถนนที่จะเหนื่อยกันไปทุกวัน ทุกครั้งในแต่ละเทศกาล ตำรวจในทุกพื้นที่บนเส้นทางหลวงก็เหนื่อยกับความรับผิดชอบ คอยดูแลการจราจร ให้กับพวกเราที่เดินทางให้ความปลอดภัยทั้งไปและกลับ พวกเขารับผิดชอบด้วยหน้าที่ ในบางครั้งเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายไปด้วยกัน เราต้องไม่ลืมตำรวจทุกนายที่ทำหน้าที่ ให้ความสะดวกและความปลอดภัยเป็นสำคัญยิ่ง อย่าลืมมอบกำลังใจส่งถึงท่านด้วย ขอบคุณตัวเองที่มีระเบียบวินัยไม่แหกคอกไม่แหกโค้ง ในความคึกคะนองเพราะฤทธิ์สุราพาไปนรก ตายบาดเจ็บ ทั้งตัวเองและเพื่อนร่วมทางส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในแต่ละเทศกาล บาดเจ็บล้นโรงพยาบาลตายล้นวัด ไม่ใช่เรื่องมงคลกับชีวิตตัวเองและครอบครัวใช่ไหมครับ ก็หวังกันล่วงหน้าการเดินทางกลับบ้านหาครอบครัวที่แสนอบอุ่น กลับมาสู้ชีวิตการงานด้วยความปลอดภัยทุกท่านทุกคน สำหรับคนที่เดินทางเหนื่อยๆแต่ปลอดภัย ไม่ได้รับผลกระทบใดๆต่อสังคมและเพื่อนร่วมทาง ส่วนพวกรกหูรกตาบนเส้นทางหลวง แม้ตำรวจในแต่ละพื้นที่จะเฝ้าติดตามและปราบปรามการใช้กฎหมายอย่างจริงจัง แต่คนกลุ่มนี้ก็ยังเหมือนเดิม ไม่รู้สึกรู้สาอะไรทั้งนั้น ยังรกอยู่บนถนนทางหลวงแผ่นดิน เป็นความเดือดร้อนที่ถูกมองด้วยสายตาเหยียบย่ำ สาปแช่งอยู่ในใจอยากไปนรกหรือไง ครับ การเดินทางหาความสุขกับชีวิตเหนื่อยๆ ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอให้ทุกท่าน กลับมาพบกับความสำเร็จทุกด้านด้วยดีกันทุกคน สวัสดีปีใหม่ครับ จากใจชัยอารี สืบจากข่าวรายงาน